อันนี้มาจากไหนลูก
ขยับหาตำแหน่งเข้าใจไหม ไม่ต้องออกไปข้างมากเข้าไปชาร์จก็ไม่ได้ค่อยวิ่งออกหัวบอลเพื่อนเล่นไม่ได้
โรงเรียนเยอะมาก
หน่อยเฮ้ยยิ้มแย้มหน่อย
เล่นแบบสนุกสนุกเลย
มาจากไหนลูกโรงเรียนนี้
มาจากนาแกสาค่ะ
นาแกสา มักคีหายไปไหน เป็นไงใครนำตอนนี้
ทีมสิริธรนำค่ะ
สิริธรนำเหรอนำเยอะไหม
สิบเอ็ดต่อ
สิบต่อแปดโอ้ยไม่ไม่มากพอไหวอยู่นะ
สู้ครับสู้
ฮะ สู้อ่ะพูดดัง
ๆ สู้ครับ
สู้ครับ
สู้ค่ะดีค่ะใช่ค่ะ